สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนครับผม สวัสดียามแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หาโมงกว่าแล้วพี่น้อง พอดีมื้อนี้ผมจะมาเบิ่งป่าหมายปลาหมอครับพี่น้องปลาหมอที่ว่าผมเคยตกสมัยก่อนครับเตือนโดนหลายๆคลิปที่เลี้ยวแหละครับ ที่ว่ามีการซูมทุนได้หลายคลิปแล้วครับพี่น้องที่ว่าผมเคยตก นี่ครับร่องน้ำ ร่องน้ำธรรมชาติครับพี่น้อง มีแต่ปลาพี่น้องปลาไอ้ต้นผักกระเฉด ผักกระชูด นี่ครับผักกระชูดเต็มเลยครับ เป็นปลาเลย นี่ผมก็อยู่ แถวบางขุนเทียนครับพี่น้อง เขตบางขุนเทียนหรือแสมดำแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็อากาศครึ้มๆ นี่ครับบรรยากาศหมายพี่น้องหมองเก้าที่ผมเคยตกแล้วครับ เนี่ยเห็นปลาขึ้นวะพี่น้อง น้ำเหลือหน่อยๆนะครับพี่น้องประมาณน่าจะประมาณหัวเข่านี่แหละครับ มันก็เป็นหนาแรงนะพี่น้องเนาะน้ำก็แห้งไปตาม สภาพเนาะ แต่ขนาดฝนมานี่น้ำขึ้นท่วมนี่เลยครับพี่น้อง ขึ้นฮอดพื้นนี่เลย ถ้าลงไปนี่ประมาณท่วมหัวครับพี่น้องในร่องนี่มันเลิกเติบครับ เมื่อกี้ผมร้องแล้วครับได้ตัวหนึ่งละนี่ ได้ซิงอยู่ตกครับ ได้หนึ่งตัวนี่ครับ ตกคิงเดี๋ยวใส่ทุ่นครับพี่น้อง เนี่ยผมกับขนมปังห้ำครับ บ่ฮู้ว่าภาพที่ชัดเสียงดีบ้างนะพี่น้องเนาะเพราะว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องตัวใหม่ครับ ผมใช้กล้องตัวใหม่ถ่ายครับพี่น้อง นมปังห้ำครับแล้วก็ใส่นมแมวครับ ตกง่ายๆครับปลาหมอมัน มันกินกินเบ็ดเร็วครับตกง่ายอยู่ปลาหมอ นู่นขึ้นแล้วไปเดี๋ยวผมลุยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมทุ่นนะครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ปลามาออหลายครับพี่น้อง ขึ้นหลาย แล้วผมจะ เกี่ยวเบ็ดครับพี่น้องเก็ดเบ็ดโต๊ะเก็ดค้นผมนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้หน่อยหนึ่งโอ้ บ่โฟกัสนะพี่น้องมันใกล้พูด นี่นะครับ เจียวหน่อยๆกับพอครับพอคำพอดีปากมันแหละครับ ปลาหมอตกง่ายครับพี่น้องว่าแต่มีตัว นี่สำเร็จเลยพี่น้องเด้อ โยนเลยครับบัดนี้ โอ้เห็นทุนมั้เนาะ เห็นทุนบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมเบิ่งครับ นี่ เชิบ ถ้าซูมมากมันจะแตกครับภาพ อู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ปลาหน่อยมันได้กินห้ำนมปังครับมาอ๋อเต็มเลย น่าจะเป็นปลาซิวนะครับนี่ไปแล้วครับไปแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ นี่ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง โอ้โทษนะครับนี่ ตัวสวยๆครับพี่น้อง เอาเก็บ อ่ะก่อนสองครับพี่น้องฮึบ เอาซ้ำนี่พอเนาะเดี๋ยวภาพแตกครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ยบูยู เห็นทุ่นบ่ครับพี่น้อง มันสะท้อนเนาะครับมันมืดไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับหมดเลยครับโอ้โห บูยูครับ ผม ขุกเงียนอันแหลวปวดครับพี่น้องมันบ่เหนียวปานใด ไปแล้วครับไปแล้วครับใส่มือใส่มือโอ้ บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง คือปลาอย่างน้อยเนาะ สามเมตรแล้วครับบ่อยู่ เห็นทุ่นบ่พี่น้องเห็นขาวๆอยู่เนาะหน่อยๆเนาะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ววัดเลยครับไม่เหลือครับไม่เหลือ นี่ปลาหมอครับผม นี่ครับ ไปแล้วโอ้โหกระชากกระชากเลยครับกระชากเลยกระชากเลยโอ้ย ใกล้เกิน บงบงนี่ โอ้น้ำตื้นคัก ไปแล้วครับทุ่นจมไปแล้วครับซ้ายมือครับซ้ายมือ หยุด ไปต่อแล้วครับไปวัดเลยครับนี่ สวัสดีครับผม นี่ครับ ตัวงามๆเลยพี่น้อง ขอครับต่อ ตอนนี้ปลากำลังเข่าเงี้ยครับ บ่น่าเชื่อน้ำตื้นๆกินเบ็ด เสยเลยพี่น้อง ไปแล้วครับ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 ดึงเข้าฟังมาหาคนแล้วบัดนี้เอาออกขวาแล้วบัดนี้เอา วัดสิครับ <laughs> อุ้ย รุดซ้ำพี่น้อง มันตะขาวแบบเลย มาอีกมา อ่า โอ้ บอกหอยเน่าโพบอมสีดำๆครับพี่น้อง <laughs> นึกว่าหัวปลา <laughs> มีเลนครับมีเลน มีเลนครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ เอา หยิบไปซ้ายคือหยิบไปขวาเอาวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ดูพี่น้อง อ่ะหยุดแล้วครับนี่ หยุดนิ่งเอาไปแล้วครับวิ่งหน้าเลยครับวิ่งหน้ากับวัดสิครับ วัดสิครับเออเข้ากล้องเข้ากล้องนี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่คักพี่น้อง อย่างใหญ่เลย ภาพชัดเสียงชัดบนน้อพี่น้องเลย อันนี้กล้องตัวใหม่ผมครับ เอาลุยต่อพี่น้อง ไปแล้วครับนั่นทุ่นกระดิกซ้ายมือครับ หยุด ตอนนี้ปลาซิวปลาหน่อยมารุมเหยื่อเต็มเลยพี่น้องเลย จนมองสิบ่เห็นทุ่นแล้วนี่ ปลาซิวหลายแท้ เหลียวบ่เห็นทุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ปลาซิวรุมเต็มเลย ไปแล้วครับ วิ่งขวามือครับพี่น้องออกขวามือแล้วครับ ขวามือแล้วครับ โอ้ยหยุดละ เมื่อกี้บ่ได้วัดก่อนเนาะ ไปแล้วครับไปต่อแล้วครับวัดเลยครับวัดเลยครับ วัดเลยครับ นี่ตะวัดเลย โอ้โหตัวนี้เนี่ย ตัวงามครับ เอฟเลย โอ้ทุ่นจม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งไปข้างหน้าแล้วครับพี่น้อง ทุ่นจมแล้วครับ เดี๋ยวออกคักก่อนค่อยวัดมันเนาะ ออกซ้ายครับ วัดเลยเนาะวัดเลยเนาะ ไม่เหลือครับไม่เหลือไม่เหลือครับไม่เหลือครับ ไม่เหลือโอ้โหแต่ละตัว สุดๆ ปลาเล็กปลาน้อยเพียบ มันหอมมันหอมนมแมวพี่น้องหมอเต็มเลย ผมใส่นมแมวหลายเติบครับ อ้าว ลุยกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ คิดเมนูไว้เลยพี่น้องมื้อนี้จะเฮ็ดอิหยังกินเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับวิ่งวิ่งออกนาเลยครับวิ่งไปข้างหน้าครับพี่น้อง เห็นทุ่นบ่พุบโพพุบโพอยู่นะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับซ้ายมือครับซ้ายมือ เดี๋ยวผมจะวัดแล้วนะ <laughs> วัดหรืองัดดีพี่น้อง ใช้คำศัพท์ยังไงดี หรือว่าตวัดตวัดก็ได้เอาครับนี่ บ่มีเหลือครับโอ้ยหลุดซ้ำ โอ้ย อืมเสียดายเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะวัดแล้วนะ เอาหยุดอีกเอาวัดวัดไม่เหลือครับไม่เหลือ ไม่เหลือครับ <laughs> ต้องเรียกว่าขึ้นครับต้องรุดอีก อืมไปไป วิ่งวิ่งกินกิน มันมีปลานิลแล้วก็ปลาหมออุ้ยไปแล้วไปแล้วครับโอ้ย <laughs> อันนี้อันนี้ติดปากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ฟ้าวเด้อมันมันมันพันในแผงหลังแผงท้องมันครับ เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าข้างๆมันจะมีพวกปลานิลแล้วก็ปลาหมอเทศวิ่งเต็มเลยครับพี่น้องแต่ว่ามันบ่กินเบ็ดให้ เห็นทุ่นบ่ครับ เห็นหน่อยๆนึง แล้วผมจะวงกลมให้ให้เบิ่งนะครับมองไหนเป็นทุ่น หมอเทศเพียบเลยนะแต่ว่าบ่กินเบ็ดให้เลย หมอเทศพวกไอ้ตัวดำๆค้างขาวๆแล้วครับ กินเบ็ดย่างครับปลาพวกนี้ มีเหรียญเงียพี่น้อง รู้ว่าปลาหน่อยมาตอดทุนกับโอ้โหนะ <laughs> ปลาหน่อยหลายนี่ น่าจะเป็นปลากระดีหน่อยครับ หรือไม่กับปลาซิว แทบบ่น่าเชื่อพี่น้องน้ำตื้นๆแค่นี้ปลาหมอเยอะมากเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วหยุด ไปแล้วครับขวามือครับอุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะวัดแล้วนะ จอดนิ่ง เอาสิเอาสินี่ บ่มีเหลือเหรอพี่น้องเอ้ย ดึงทุ่นปานนี่ไหม ตอนนี้ปลาหมอ ขึ้นขึ้นบริเวณที่ผมตกนี่เต็มเลยครับ มันมาออกกันเต็มเลยแสดงว่านมแมวกินแรงมากเลย ทุ่นจม ผมพูดภาษาโคราชฟังออกปะเนาะพี่น้อง ผมพูดภาษาบ้านผมเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่นมีขยับแล้วพี่น้อง ทุ่นมีขยับแล้ว เดี๋ยวได้รู้กัน วิ่งแล้วครับผมขวามือขวามือ ชุบโอ้โห เอาซะเต็มเหนียวเลยพี่น้อง นะ ทุ่นจมอีกแล้ว เอาละครับ ทุ่นขยับแล้วครับ วิ่ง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  ดีเนาะเนาะแดดบ่แห้งเนาะครับพี่น้อง ถ้าแดดร้อนๆนี่มันคงได้อยู่ยากเนาะเพราะว่าน้ำมันตื้นน้ำจะร้อนมากเลยล่ะ อันนี้มันแดดปีนี้แดดแดดหน่อยครับ เป็นบางมือบางมือแดดแบบสุดๆเลยครับ ต้องขุดขี้ตมอย่างเดียวครับตั้งที่อยู่ได้ป่า มันร้อน ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งไม่จริง วิ่งหยอกๆ เดี๋ยวผมจะวัดแล้วนะนี่วิ่งหยอกหยอกใช่ไหม <laughs> ไม่มีเหลือพี่น้อง <laughs> ยังใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ ไม่ดู ตัวงามคัก โมโหว่า ย้ำผมซูมคักๆแล้วผมไปอัดไปอัปเดตตัดต่อให้มันนั่นกันก็บ่ฮู้ว่าภาพจะแตกบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งครับเพราะว่านี่เครื่องตัวใหม่ครับ ราคาย่อมเยา มันมาเล่นทุนผมพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าปลาหมอหรือว่าปลานิลนะ เพราะว่ามีมันมีปลานิลพร้อมครับปลานิลแล้วก็ปลา ปลาหมอสีแล้วก็ไอ้ ปลาหมอเทศ หลายอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามันบ่กินเบ็ดให้ พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นหรอกนะครับมันมืด ไปแล้วครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วพี่น้อง วิ่งหยุดไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวได้รู้เรื่องโอ้โห วัดแรงโพดพี่น้องเลยตึกเลย เอาใหม่เอาใหม่ครับ มา เอาแนวแซ่บมาให้กินแล้วมาเด้อมาเด้อ หมอนา โอ้โหโอ้โหวิ่งโหดวิ่งโหดวิ่งโหดมาก โบอยู่อีกพี่น้อง วิ่งกระชากทีเดียวเลยครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมขอตก ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อจะมาสรุปยอดนะพี่น้องเนาะ รับรองมือนี่หมานแท้พี่น้องตอนนี้ก็ งานเข่าแล้วพี่น้อง ขี้คานแกะพี่น้อง วัดแห้งหลายยุงเลย <laughs> ต้องผูกไม้ได้เนี่ย ยุงคัก น่าจะพอแล้วพี่น้องพอกินแล้วล่ะมื้อนี้ผมหมานอยู่ครับ ถือว่าหลายเติบอยู่ ก็ง่ายๆครับ ขนมปังขนมปังห้ำก็กินแล้วมันตกง่ายครับอันปลาหมอนะ ขอให้มีโตครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดพี่น้องมื้อนี้ผมหมานคักๆเลยบ่น่าเสือนะน้ำหน่อยๆซ้ำเนี่ย มันจะมีโตหลายปานนี้พี่น้อง ไปครับมาเบิ้งครับผมจะเทพี่น้องเบิ้งบัดนี้ ถ้าบ่เทมันก็จะบ่เห็นครับเพราะว่าปลามันตัวสีดำครับตามน้ำครับ แต่น้ำดำน้ำใสก็ตามตามน้ำแหละพี่น้อง นี่เด้อครับเดี๋ยวผมจะเทพี่น้องเบิ้งเห็นบ่เนาะ เห็นที่ลูกเนาะอ่าโอเคพี่น้อง นี่ คอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย นี่แต่ตัวมันงามครับพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลยครับ พี่น้องมาใกล้ๆครับ นี่นะครับ ตัวมันจะดำๆครับตามน้ำครับ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วครับเนี่ยแต่ละตัว สวยๆเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ตกปลาหมอน้ำรองน้ำ ที่ผมเคยตก ประจำนะครับที่หลายๆคลิปที่ผ่านมานะพี่น้อง มื้อนี้ผมว่าผมหมานสุดเลยพี่นี่หมานสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับผม พอได้เป็นกำลังใจ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ